สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่มีอะไรนิดเดียวก็เดี๋ยวมอบที่แล้วก็
เนี่ย
ย้ายนะ
ความร้อยสามนี่ครับ
เราก็ถ่าย
แฟนโทรมาบอกว่าจะไปเปิดร้านโอ้โหข้างในเต็มหมดเลยปิดมา2 เดือนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย
อีกคนก็ใช่
ไม่เจอเลย
ก็แวะแล้วก็กลับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วัยรุ่นอย่างนั้น
อย่ามากล้องไหนพี่
เดี๋ยวไปลบตำแหน่งผิดนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลงผู้
จัดที่เราแล้วนะ จัดดูไม่เป็นไรก็ตามสะดวกเลย
ครับผม
เล็กๆน้อยๆ คือเนี่ยอยู่ถ้าลงแบบเดี๋ยวว่าไปเบิกของที่
เดี๋ยวผมไปแจกตาม
นายกสมาคม
ตามบ้านเลย ตามที่
เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่มีอะไรนิดเดียวก็เดี๋ยวมอบที่แล้วก็
เนี่ย
ย้ายนะ
ความร้อยสามนี่ครับ
เราก็ถ่าย
แฟนโทรมาบอกว่าจะไปเปิดร้านโอ้โหข้างในเต็มหมดเลยปิดมา2 เดือนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย
อีกคนก็ใช่
ไม่เจอเลย
ก็แวะแล้วก็กลับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วัยรุ่นอย่างนั้น
อย่ามากล้องไหนพี่
เดี๋ยวไปลบตำแหน่งผิดนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลงผู้
จัดที่เราแล้วนะ จัดดูไม่เป็นไรก็ตามสะดวกเลย
ครับผม
เล็กๆน้อยๆ คือเนี่ยอยู่ถ้าลงแบบเดี๋ยวว่าไปเบิกของที่
เดี๋ยวผมไปแจกตาม
นายกสมาคม
ตามบ้านเลย ตามที่
เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่มีอะไรนิดเดียวก็เดี๋ยวมอบที่แล้วก็
เนี่ย
ย้ายนะ
ความร้อยสามนี่ครับ
เราก็ถ่าย
วัยรุ่นอย่างนั้น
อย่ามากล้องไหนพี่ จัดที่เราแล้วนะ จัดดูไม่เป็นไรก็ตามสะดวกเลย
ครับผม
เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวว่าไปเบิกของที่
เดี๋ยวผมไปแจกตาม
นายกสมาคม
ตามบ้านเลย ตามที่